ผมต่ออ่ะผมไม่มีความประทับใจหรือแบบความชอบเลยอ่ะมันไม่ใช่ว่าคุณได้ตัวส้มแล้วมันคือเกลือนะคือถ้าเกิดคุณได้ตัวส้มเนี่ยพูดเลยนะว่าทุกตัวคือเกลือเว้ยผิดหวังว่ะสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาแกะเล่นๆกันแล้วนะครับยังอยู่ในซีรีส์ King Ohger นะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็น King Ohger สุดท้ายแหละที่ผมจะทำนะเพราะว่าถ้ามันไม่มีของเล่นอันอื่นออกนะหรือบ็อกกี้ไม่ออกต่อนะ อันนี้ก็เป็นค่ายจีนอีกค่ายหนึ่งนะครับเป็นกล่องสุ่มนะชื่อว่า keeppley นะครับนี่ หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆกล่องก่อนเลยนะเราไปแกะกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะมา5คนนะพระราชา5คนแต่ดูจาก detail แล้วเนี่ย detail เนี่ยมันจะไม่ได้เด็ดเท่าของบ็อกกี้นะครับเดี๋ยวผมหยิบดาบบ็อกกี้มาให้ดูเทียบนะ นี่บ็อกกี้ครับโอเจอร์คาลิเบอร์เนี่ยก็คือลงสีมาแล้วนะส่วนตัว keeppley เนี่ยมันยังไม่ลงสีมานะครับเนี่ยเป็นล้นๆเลยรายละเอียดอาวุธเนี่ย บ็อกกี้ดีกว่าแต่ว่าสเกลอะครับสเกลของงานเนี่ยมันจะตัวเนี่ยมันจะแบบสูงกว่าก็ดูสมส่วนกว่านะแต่ว่า detail รายละเอียดเนี่ยอย่างเรามองโล่ใช่ไหมอย่างโล่เนี่ยที่เราเห็นจากหน้ากล่องนะ รู้สึกว่าตัวโล่อะ มันยังไม่เท่ากับของบ็อกกี้เนี่ยบ็อกกี้เนี่ยคือรายละเอียดมันแบบลงสีมาโอ้โห โคตรดีมากทุกคนเห็นไหมคือให้เลือกระหว่าง detail รายละเอียดนะบ็อกกี้ชนะขาดเลย ทีนี้ ตัว keeppley เนี่ยก็1เลยได้ detail นะครับรายละเอียด2เลยคือ มันจะเด่นเรื่อง effect part นะครับเดี๋ยวไปแกะเราให้ดูนะแล้วก็อีกอย่างนึงที่อยากได้ก็คือนี่นะคิงคุวากาตะโอเจอร์นะครับนี่ตัวนี้นะครับร่างอัปเกรดนะ ถามว่าชอบอะไรผมชอบที่เขาเอาหอกเป็นสีทองเว้ย คือในเรื่องหอกเป็นสีแดงถามว่ามันสวยไหมมันเหมือนไม้นวมๆอะมากกว่าผมว่ามันไม่ค่อยสวยนะพอเป็นหอกทองแล้วเนี่ยมันเป็นทองใสกลายว่าสวย แต่ keeppley เนี่ยมันจะมีความแบบติดแบบเลโก้นิดนึงนะเดี๋ยวลองไปดูกันเลยอ่ะอันนี้ด้านหน้าเนาะให้ไอ้ด้านบนเนาะให้ดูไปแล้วนะครับก็จริงๆมันเป็นกล่องสุ่มนะถ้าเราแบบอันเนี้ยเราก็จะเห็นแล้วใช่ไหมว่าเนี่ยมันกล่องไง ฉะนั้นเดี๋ยวผมแกะให้ดูอ่ะด้านหน้าก็คือเป็นงี้นะจะบอกว่าลายเนี่ยมีทั้งหมด กล่องนี้มีทั้งหมด6กล่องนะแต่ว่า ตัวที่ให้มาก็คือมีทั้งหมด8ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ตัว secret เนี่ยคือสไปเดอร์คุโมโนะนะกับตัวคุวาคิงคุวากาตะโอเจอร์นะครับที่เป็นสีทองนะถ้าเกิดสมมุติได้2ตัวเนี่ยก็จะไม่ได้นี่อันนี้เป็น9ต่อ108ก็คือ9ใน18นะครับส่วนอันนี้เป็น6ใน18ก็เป็น1ใน3เนาะแล้วอันนี้เป็น3ใน18ก็คือ1ใน6นะก็เท่ากับว่า2ตัวเนี่ย rate รวมกันเนี่ยจะเท่ากับตัวนี้นะครับถ้าเกิดสมมติไม่ได้ตัวเนี้ยก็จะต้องมาลุ้น อันนี้อีกว่าจะได้ตัวไหนก็ครึ่งๆเนาะถามว่าผมอยากได้เนี่ยผมอยากได้ไอ้นี่แหละ super secret อยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติมันก็ต้องไปตามหาสไปเดอร์คูมานอยมาใช่ไหมจริงๆอ่ะได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้นี่นะครับผมอยากได้หมดเลยด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ นี่ด้านข้างครับไม่มีอะไร ให้ดูก่อนข้างบนก็เป็นนี่นะครับ King Ohger 5 ตัวนะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะ มีตานี้มาเหมือนกันฉลองครบรอบ50 ปี super sentai นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโลโก้ super sentai ที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะครับ โลโก้เนี่ยเป็น keeppley ลายน่าจะคือ keeppley Zero มั้งผมเดานะ แล้วก็ข้างบนนะครับ จะเป็นเนี่ย Zero Animate Hero Figure อ่ะก็คงเป็นลายนั่นแหละ Zero เนี่ยชัวร์แล้วก็มีสัญลักษณ์พระราชาของเรานะครับขบวนการ King Ohger นะ ก็บอกว่ากล่องเป็นของ King Ohger นะครับ อันนี้คิดว่าจะเป็นกล่องหนึ่งแน่เลย volume one นี่เดาล้วนๆเลยนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันไม่มีอะไร แล้วไปแกะกล่องกันเลยครับ ไปตั้งให้ดูแล้วผมขี้เกียจทำอ่ะ ให้ดู packaging กันก่อนนี่ นี่ที่บอกว่าค่ายเนี่ยจะเด่นเรื่องเอฟเฟกต์กว่าตัวของบ็อกกี้อ่ะ เพราะว่านี่มันจะเห็นไหม เขาจะให้ฐานมาไว้ทุกคน แล้วก็จะมีเนี่ยเอฟเฟกต์ที่เป็นสายฟ้าอะไรเงี้ย อันนี้คือได้มาในกล่องเลยนะ หน้ากล่องก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นคุอากาตะโอเจอร์นะครับ แล้วก็ข้างบนข้างๆไม่มีอะไร หน้านี้จะโฆษณาว่าแบบเขาต่อเขาสุดมากเขาทำท่าอย่างนี้ได้ จริงๆบ็อกกี้นะใครแบบไม่ได้ตามตัว sentai มันก็มีบล็อกอื่นออกมาเยอะแยะนะอุลตร้าแมนเนี่ยก็มีอุลตร้าแมนเนี่ยสวยมากเลย แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันยังแบบขาดเอกลักษณ์ความเป็นอุลตร้าแมนนิดหน่อยนะ คะแนนกล่องเนี่ยผมให้ keeppley เนี่ยแกะง่ายกว่าเยอะนะไอ้บ็อกกี้เนี่ยมันแกะยาก ไม่ต้องดูการ์ดแล้วนะครับ ไปดูเลยดีกว่า ถ้าออกมาเป็นสีส้มนี่ก็คือเซ็งเลยเอาได้ฮิเมโนะนะครับ เห็นละนี่เห็นไหมทุกคนเราจะได้ effect part มานะครับ ของบล็อกไอ้ keeppley อ่ะบ็อกกี้มันจะไม่ได้อย่างนี้นะ เดี๋ยวให้ดูแบบรายละเอียด detail ก่อนเลย อ่ะเนี่ยผมให้ดูเลยก่อนเลยว่าแบบเรื่อง detail อ่ะ keeppley เนี่ยมันสู้ไม่ได้เลยนะ สู้บ็อกกี้ไม่ได้เลยบ็อกกี้เนี่ยคือรายละเอียดดีกว่าอ่ะทุกคนดู ดูดิ เนี่ยของบ็อกกี้นะ อันนี้ของ keeppley นะ เป็นไง ถ้าเลือกเก็บอ่ะ ผมเลือกเก็บบ็อกกี้นะ ผมบอกเลย แต่เราต้องไปดูว่าแบบแล้ว keeppley เนี่ยมันจะมีอะไรมาสู้นะครับ ดูแบบเทาก็แบบสู้ไม่ได้นะ ขนาดเทาไอ้นี่เขายังสวยกว่าเลยเทาของบ็อกกี้นะครับ เนี่ยดู นี่เป็นโหมดซ้อนโหมดนะ เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ดู ก็ยังเป็นแบบนี้ ผมว่ายังสวยสู้บ็อกกี้ไม่ได้นะ อันนี้ก็ไม่ทำนูนนะ เป็นแบบ ไม่รู้สติกเกอร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อาจจะสกรีนลายมาแล้ว แต่ว่าทำไม่ได้สวยเท่าตัวของบ็อกกี้นะครับ คู่มือเนี่ยจะต่างกับบ็อกกี้นะ ก็คือเขาแยกมาให้เลยว่าแบบแต่ละอันเนี่ยมันเป็นยังไงนะ อย่างของตัวเนี้ยก็คือเป็นสีเหลืองของฮิเมโนะตัวเดียวนะครับ ถามว่าดีไหมก็ดีนะ ไม่แย่ นี่เอฟเฟกที่เขาโชว์แล้วก็เหมือนกันครับกิมมิคคือเอาดาบมาต่อได้อ่ะเดี๋ยวลองไปต่อตัวแรกกันเลยแล้วเดี๋ยวเอามาเทียบกันเนาะ ผมให้ดูหัวก่อนเลยเนี่ยหัวอันนี้คือของ keeppley นะนี่ของบ็อกกี้นะครับก็สีเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วนะสีฝั่งนี้ออกจะนวลกว่าแล้วก็ การลงสีอ่ะผมจะใช้คำว่าไงดีอ่ะสีอันเนี้ยมันสดกว่า ถามว่าในซีรีส์เนี่ย เป็นเหมือนอันไหน จำไม่ได้ว่ะทุกคนบอกตามตรงเดี๋ยวผมคิดว่าอันนี้น่าจะใกล้เคียงกว่าแล้วก็ มันดูมีความ มันเป็นชมพูแบบชมพูจีนๆไหมบอกไม่ถูกนะเดี๋ยวลองไปดูตัวเต็มมันก่อน อีกอันที่อยากจะให้ดูก่อนก็คือนี่นะครับตาสัญลักษณ์เนาะ อันนี้เขาก็สกรีนมาให้นะนี่เทียบกัน กี้กับของ keeppley นะ ผมชอบของบ็อกกี้มากกว่าว่ะในเรื่องรายละเอียดนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดยังไงนะอย่าง ตัวสีเกาะไอเหลืองอ่ะมันก็ไม่ได้เหลืองแบบว่า เนี่ยของบ็อกกี้มันจะมีขีบเหลืองมาให้ใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยแต่ว่าของบ็อกกี้อ่ะก็คือแบบเป็นเหลืองโล้นเลยนะไม่ได้มีแบบขีบเหลืองอะไรมาให้เหมือนบ็อกกี้นะ อันนี้ดาบนะครับทุกคนลองดูดาบนะโอ้โห ดาบนี้ก็คือแบบโล้นมาเลยนะของ keeppley นะครับ รายละเอียด detail เนี่ยสู้ไม่ได้เลยผมบอกเลยเรื่องการลงสีอะไรอย่างเงี้ยบ็อกกี้ชนะขาดเลยนะ ตอนนี้ใจเทไปทางบ็อกกี้หมดเลยนะแบบว่าคลิป keeppley เนี่ยเฉยๆมากเลยไม่ได้รู้สึกว้าวแล้วแกะออกมาคือแบบไม่ได้ว้าวเท่าบ็อกกี้นะครับอาจจะมีเรื่อง effect part อ่ะไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่า ก็นี่นะครับเสร็จไปแล้วนะครับ keeppley นะครับฮิเมโนะรันนะครับหรือว่าคามาคิริโอเจอร์ของเรานะครับผมลองเอามาจัดท่าเทียบให้มันเหมือนกับของตัว บ็อกกี้นะครับ จะเห็นเลยว่าสัดส่วนเนี่ยตัวของ keeppley เนี่ยใหญ่กว่าเนาะแล้วก็สูงกว่าดูสมส่วนกว่านะครับ แล้วก็ที่เห็นชัดๆเลยก็คือเรื่องฐานนะครับฐานเนี่ยจะได้มาเป็น effect part เนาะแล้วก็หมุนได้นะฐานเดี๋ยวลองมาแกะเต็มๆ6ตัวกันแล้วมาดูต่อกันว่าจะเป็นยังไงนะ มันให้ฐานมานะแต่ว่าไอตัวเลโก้ครับ ตัว brick มันอะที่มันเอาไว้ต่อมันไม่ค่อยแน่นเลยนะคือจับแล้วผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเดี๋ยวมีอะไรหลายอย่างเลยให้พูดถึงแต่ว่าเดี๋ยวขอไป Review ทีเดียวหลังประกอบเสร็จแล้วกันไม่งั้นช้าแน่นอนนะครับก็อันนี้เสร็จไปแล้วนะครับตัวแรกนะครับเห็นสีทองปุ๊บจะดีใจเลยเห็นสีส้มนี่จะไม่ดีใจเฮ้ย ไม่ใช่ effect part ทุกคน ได้ยันมักกัสนะครับ มีความต่างอันนี้ต่างกว่าฮิเมโนะอย่างเห็นชัดเจนนะkeeppley มันนูนออกมาก็จริงแต่ว่ามันนูนออกมาแล้วมันแบนๆนะ แบนๆมันไม่เหมือนตัวบ็อกกี้ที่แบบว่ายุบเข้าไปอ่ะแล้วมันก็มีความนูนข้างในอีกนะ ถ้าถาม detail ผมชอบของบ็อกกี้มากกว่านะครับแว่นตาเนี่ยไม่เหมือนต่างกันอยู่นะของ บ็อกกี้เนี่ยมันจะแหลมกว่าซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันตรงกับต้นฉบับในซีรีส์มากกว่านะอันนี้มันไม่ค่อยมันจะ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เสร็จไปแล้วครับตัวที่2นะครับ กับยันมากัสหรือว่าคอมโบโนเจอร์ของเรานะครับ นี่ตัวหน้าอกนะครับเขาก็สกรีนมาให้นะไม่ต้องเป็นสติกเกอร์นะครับ ส่วนตัวของบ็อกกี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันสวยกว่าว่ะ เหมือนแบบบ็อกกี้มันมีความเหมือนแบบเป็น part ใสๆมันเรืองแสงอ่ะมันเหมือนแบบอยู่ในแก้วอีกทีอ่ะทั้งที่จริงๆอ่ะเรามองเราก็รู้ว่ามันคือสกรีนปกตินี่แหละ เริ่ม part effect part ใสมาให้มาเหมือนกัน ย้อมก็คือย้อมมาแหละ เปลี่ยนแค่สี ต่อไปต่อมาเนี่ย ต่อมา2ตัวแล้วนะ ผมพูดไว้ก่อนเลยว่าผมค่อนข้างจะผิดหวังนะครับ ค่อนข้างจะผิดหวังพอสมควรเลยบ็อกกี้เนี่ยรู้สึกว่ายิ่งต่อยิ่งว้าวนะครับ ขนาดแบบโมมันก็ซ้ำๆอ่ะบ็อกกี้จริงๆโมก็ซ้ำๆอ่ะพูดถึงโมซ้ำๆตัวเนี่ย ยังดีนะที่ผมรู้สึกว่าหุ่นของตัวฮิเมโนะมันมีความเป็นผู้หญิงอ่ะ ในเนี้ยอาจจะไม่ชัดนะ แต่ว่า ของจริงอ่ะผมรู้สึกว่าปั้นแบบตัวความหน้าอกอ่ะของฮิเมโนะเขาจะปั้นเชิดกว่านิดนึง มันก็ดูว่าแบบอันเนี้ยยังใส่ใจก็โอเคครับพอกันพอกัน ตอนนี้ต่อมา2ตัวใช่ไหมเมื่อกี้ Review ไปว่าแบบยังไม่ประทับใจเลย ถ้าไม่ได้ secret นี้ก็จะยิ่งไม่ประทับใจเลยแล้วก็ไอ้คนไม่เคยเปิดได้ secret อยู่แล้วหนักๆนะอาจจะใช่ก็ได้ ก็ลองดู เรียบร้อยครับ secret ไม่แตก หลอกแดกกูซะแล้ว ได้กิกกี้มานะครับ โอ้โห ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เลย <laughs> ว่าแบบรู้ไงว่าเบาใส่มา2อันนี่มันถลอกอะไรผม ลอยๆนะ คือพอเป็น ของที่เราเริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะ นิดๆหน่อยๆอ่ะบ่นหมดเลยตอนเนี้ย ตลกตัวเองว่ะทุกคน แล้วก็ effect part เนี่ยไม่ให้มาแค่แนะนำ detail นะครับ ของกิกกี้นะ ผมบอกบ็อกกี้อ่ะแม่งให้เดทน่ารักมาบอกว่าเกลือใช่ไหมแต่มันยังเป็นตัวหัวหน้าไงทุกคนพอแม่งให้กิกกี้มา <laughs> โอ้ยเกลือยิ่งกว่าเกลืออีก น้ำตาจะไหลทุกคนโอ้เป็นเจรามี่ก็ยังดี ทีนี้ขาดเจรามี่กับคิงคุวากาตะโอเจอร์โอ้โหก็ต้องไปตามอีก แล้วแบบ ไม่ใช่ซีรีส์ที่แบบรักแล้วไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ใช่ซีรีส์ที่รัก หมายถึงว่าไม่ใช่กล่องสุ่มที่รักแล้วอ่ะคีเป้อ่ะ แต่ละครับกิกกี้จำชื่อไม่ได้บักน่ารักอ่ะตั้งแต่ต่อมานะ3ตัว ผมชอบที่ตัวนี้สุดละ detail รายละเอียดอะไรเงี้ยมือมาสกรีนให้ แล้วก็มันไม่มีตัวเปรียบเทียบด้วย ก็คิดว่าสวยดีครับเท่ดีก็ไม่แย่ แต่เป็นเจรามี่หรือว่าเป็นคิงโอเจอร์เป็นก็อตเอ้ยเป็นคิงคุวากาตะโอเจอร์น่าจะดีกว่านะ อ๋ออันนี้ได้ตัวกิกกี้มาตลกตัวเองว่ะคนแม่งยิ่งต่อยิ่งแบบ ยิ่งต่อยิ่งท้อคราวนี้ก็ไม่ต้องลุ้นเลยแล้วครับว่ายังไงเราก็ ไม่ได้ นี่ได้กีฬาแล้วสีแดงแล้วไทโย อ่ะเหมือนเดิมนะครับเราให้ดูกันก่อนนะถ้าคุณจำได้นะของคลิปที่แล้วผมบอกเลยว่าเขาอ่ะบ็อกกี้ใส่ใจรายละเอียดมากเพราะว่า ตาเขียวๆไหม วากาตะ ของ keeppley ไม่มีนะ ตอนนี้เหมือนแบบ ทำให้มันเสร็จไปงั้นๆเป็นความสนุกไม่มีเลย นี่นะครับคุวากาตะโอเจอร์นะครับก็ เรียบร้อยนะครับกีฬา ไม่ได้ <laughs> ว้าวเท่าไหร่นะครับตอนนี้ทุกตัวโมเหมือนกันหมดเลยแล้วก็ก็เลยต่อแบบ จริงๆนะตอนนี้ไม่ค่อยสนุก เซ็ง เหมือนเราคาดหวังไว้เยอะด้วยแหละว่าแบบมันน่าจะดีอ่ะคือ มันน่าจะดี นี่ครับทำท่าเดียวกันนะเป็นกีฬานะครับกีฬาฮัสตี้นะครับหรือว่าคุวากาตะโอเจอร์ มีปัญหาอย่างหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าตัวเนี้ยมันให้มือใช่ไหม ไปเปลี่ยนไว้จับดาบแต่ตัวนี้มันไม่ให้มา ถึงมันจะเป็นอย่างนี้ก็เหอะคือมันต้องเล่นแบบคือข้อต่อมันอาจจะดัดได้เยอะแต่ว่ามันก็จะแบบไม่ได้โชว์แบบ มันจะคือท่ามันจะไม่สวยเท่าของ ที่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย ท่าชูดาบ signature จริงๆนะถ้า ทำกีฬามาไอ้ท่าเนี่ยมันคือ signature อะอย่างน้อยอะ ควรจะคำนวณจอยว่ามันจะใส่ได้แอบเสียดายไปดูกล่องต่อไปเลยครับอีก2กล่องน่าจะได้จบไปแยกย้ายกัน โอเค ได้ลิซ่านะครับให้ดูหัวนะครับของลิซ่านะ detail รายละเอียดของหัวลิซ่าก็คือตาของตาผีเสื้อนะครับ ให้เทียบนะครับก็ ลิต้าเนาะ ตาของ ตาที่หน้าอกอ่ะ อายเหลือเกิน ทุกคนผมไม่อยากตอบแล้วอ่ะ ไม่ประทับใจเลย กกคังนะครับก็ ตานะอ่ะก็คือตาแหละ ตัวที่ให้เทียบแหละ บางทีผมก็สงสัยว่าผมคาดหวังไปเปล่าวะ มันก็สวยอยู่นะแต่มันก็ควรจะสวยแหละไม่งั้นก็มันไม่มีอะไรให้ชมแล้วอ่ะ ถ้าคือแค่ตั้งรวมกันยังไม่สวยเนี่ย อ่ะตัวสุดท้ายนะครับ ก็ไม่ต้องรู้แล้วแหละ มันเป็นคากุรากิอะไรครับ ผมบอกเลยนะ กล่องเนี้ยนะ มันไม่ใช่ว่า ผมพูดเลยนะ มันไม่ใช่ว่าคุณได้ตัวส้มแล้วมันคือเกลือนะ คือถ้าเกิดคุณได้ตัวส้มเนี่ย พูดเลยนะว่าทุกตัวคือเกลือเว้ย ผมต่ออ่ะ ผมไม่มีความประทับใจหรือแบบความชอบเลยอ่ะ นี่ยังขนาดเลยกล่องยังต่อไม่หมดนะ ผมกล้า Review ตรงนี้เลยว่าแบบ ผิดหวังว่ากล่องเนี่ยไอ้ keeppley อ่ะแต่คนอาจจะมีคนที่เป็นแฟนแล้วเขาชอบอ่ะแต่ว่า ผมไม่อ่ะ detail รายละเอียดสีอะไรเงี้ยโอ้โห ของ บ็อกกี้อ่ะประทับใจว่ะขนาดโมมาซ้ำๆนะ ผมยังรู้สึกเลยว่าเขาใส่ใจอะไรเงี้ย นี่คือถ้าเกิดไม่ได้สองตัวนี้นะ บอกเลยโอ้โหโคตรเกลือทุกคน หวังว่ามันคงไม่มี คิงโอเจอร์อีกบล็อกให้ผมเก็บแล้วแหละ ไม่ไหวว่ะ นี่คงจะเป็น keeppley บล็อกแรกและบล็อกสุดท้ายแล้ว คือของ keeppley ผมเคยเล่นนะ แล้วผมก็เคย Review ไปแล้วด้วย แต่ว่าไม่ใช่ลายกล่องสุ่มคน นารูโตะอะที่ผมเคยต่อไปอ่ะ อันนั้นก็ถ้าจำไม่ผิดก็คือ keeppley เหมือนกันที่เป็นนารูโตะกับฮินาตะ เดี๋ยวแปะลิงก์ผมเคย Review ไว้ให้ เคยต่อแล้วเว้ย แล้วก็แบบไม่ใช่ว่าแบบไม่เคยเล่นนะ เคยเล่น keeppley แล้ว แล้วก็รู้สึกว่า มันก็มีของอ่ะ มันไว้ใจได้ แต่แบบ พี่ทำลายกล่องสุ่มไม่โอเคจริงว่ะ ผมไม่รู้ว่าลายคนที่เก็บอุลตร้าแมนเขาอาจจะชอบนะ แต่ว่า sentai เนี่ย ไม่ประทับใจเลยเอาจริงๆนะ แบบ มันก้องแก๊งอ่ะ แล้วแบบไอตัวชูโรงของตัว keeppley มันควรจะเป็นฐานใช่ไหม เพราะฐานอ่ะ โคตรทุเรศเลยทุกคน มันคือแบบฐานทุกตัวเหมือนกันหมดเลยนะ มันแบบมันทำเป็น mass product อ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้มีความแบบว้าวอ่ะ effect part ที่ให้มาก็ดีเลิศประเสริฐศรี คือกล้าพูดตรงนี้เลย Review ว่าแบบ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ตัว secret สักตัว คือคุณเกลือเว้ย คุณเกลือแบบเกลือยกบล็อกเลยอ่ะ เพราะว่าแบบ ต่อมาไม่ได้ประทับใจเลยไม่รู้ดิเราอาจจะแบบเป็นเพราะว่าผมอ่ะไปเจอบล็อกกี้ก่อนก็ได้มั้ง ถ้าผมมาเล่น keeppley ก่อนอ่ะ ผมอาจจะรู้มันไม่ขนาดนี้ แต่แบบมันอดเปรียบเทียบไม่ได้อ่ะ แบรนด์สองแบรนด์อ่ะ ใช่ไหม เนี่ยตอนนี้คือแบบต่อแบบให้มันเสร็จๆอย่างเดียวแล้ว ไม่ได้รู้สึกสนุกกับการต่อเลย แต่ไม่รู้สิมันของพวกนี้มันก็อยู่ที่รสนิยมเนาะ ความชอบอะว่าอาจจะมีคนชอบก็ได้นะ keeppley อะเพราะผมก็ไม่เคยจับลายอุลตร้าแมนมาก่อน แล้วลายอุลตร้าแมนอะผมเห็นซีโร่แล้วผมก็สวยนะมันก็น่าซื้อเก็บเหมือนกัน นะครับ แล้วก็รูปร่างอะมันก็ รูปร่างมันก็ดีกว่าจริงอะสัดส่วนอะนะถ้าเทียบกับตัวบ็อกกี้อะ ตอนนี้ผมเข้าใจความรู้สึกไอ้นี่เลยเว้ยทุกคนพี่จอร์ดอะ ที่จอรับทราบอะ มีคลิปเรซินคลิปหนึ่งของพี่จอรับทราบอะที่แบบเขาแกะเอเนลอะเข้าใจความรู้สึกนั้นเลยตอนนี้แบบไม่ happy เลยอ่ะนี่ครับคากูรากิดิโบสกี้นะครับให้ดูหัวนะอ่ะ เพราะตัวนี้หัวสวยนะอ่ะผมเป็นหัวสวยที่สุดในนี้ละที่ผมพี่เห็นมานะเอามาเทียบกับบ็อกกี้หน่อยละกันนะอ่ะ ชมก่อนเลยอันนี้เป็นครั้งแรกอาจจะเป็นครั้งแรกมั้งที่ชมของกีเปนะผมชอบหัวกีเปมากกว่าครับทุกคนจริงๆหัวแม่งเท่ากันผมลองถอดอันนี้มาใส่อันนี้ เพราะว่า ไอตัวบ็อกกี้ของผมผมไม่รู้คนอื่นเป็นนะแต่คุณเห็นไหมว่าของบ็อกกี้ของผมมันเลอะอยู่นะสีมันลงไม่เนี้ยบแต่ว่า ไอเนี่ยมันลงมาเนี้ยบเว้ยถึงแม้ว่ามันจะตีความผิดก็ตามนะเพราะว่าไอแดงๆเนี่ยมันคือลูกตาใช่ไหมทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยเขาทำว่า คือ keeppley มันนันกลายเป็นทำว่าแบบ ขอบแดงอ่ะไม่ใช่แบบแดงที่เป็นลูกตามันตีความผิดมันเลยสวยกว่าเว้ยเพราะว่าบ็อกกี้มันเลอะนะประมาณนี้นะหัวของคากุรากินะอ่ะคากุรากิเนี่ย ถ้าจัดท่าเนี่ยผมบอกเลยนะว่าอาจจะตัดท่าได้สวยกว่ากี้นะเพราะว่าผมการเกาะไหล่มันมากๆเลยว่ะหลุดง่ายชิบหายทุกคน ถ้าพูดถึงคากุรากิเนี่ยผมจะชอบกว่าตัวบ็อกกี้นะครับเพราะว่าบ็อกกี้เนี่ยมันจัดท่าได้ไม่สุดนะ มันเป็นตัวเดียวที่ผมรู้สึกว่าบ็อกกี้เนี่ยทำมาแบบว่าทำมาว่าแบบอาจจะแบบเสียดายที่สุดนะเพราะว่าแบบมือแปรก็ไม่ให้นะ แต่ว่าผมให้บ็อกกี้ชนะกันทุกคนแม่งหลุดง่ายชิบหายเลยอะไรของแม่งวะเนี่ย โอ้โห อ่ะผมผิดเองแหละผมต่อไม่ดีมันต้องมีกึ๊บของมัน กี้เพิ่งชมว่าน่าจะจัดท่าได้สวยกว่าและจัดท่าได้ดีตอนนี้ก็คือหลุดทุกครั้ง นี่นะครับพยายามจัดท่าเดียวกันกับของบ็อกกี้นะครับเป็นอย่างนี้นะ ของบ็อกกี้เนี่ยผมจัดแล้วมันยังดูเป็นคาบุกิเนาะไอ้นี่แม่งจัดแล้วดูเท่ไปเลยว่ะแล้วฐานก็คือใส่ไม่ได้นะฮะจัดท่าแบบ เท่เกินเขาไม่ให้ คือฐานเนี่ยมึงทำมาให้มันเป็นกิมมิคหรือว่าทำให้มันมาเกะกะวะ งงมึงมากเลยตอนนี้ โอ้ คลิปนี้แบบสุดจริงทุกคนผม บ่นไม่หยุดเลยแม่งเป็นคลิปแรกที่ คิดว่าไม่น่าจะบ่นเยอะขนาดนี้แบบอะไรวะ อ่ะผมขอซ้ำท่าครับกุรากิไม่เหมือนกับตัวบ็อกกี้นะครับว่ามันทำไม่ได้เนาะนี่ครับกุรากินะครับก็จะท่าได้อย่างนี้นะเป็นท่าชักดาบนะโอเคครบแล้วนะครับกับตัวของ Keeppley นะครับ King Ohger ฐานไม่พูดถึงแล้วกันผมขอ Review ฐานสั้นๆนะครับก็คือนี่ฐานเป็นอย่างนี้นะมี effect part ให้4แถว4เสานะครับทุกตัวเหมือนกันหมดแล้วก็หมุนได้ และที่สำคัญคือแม่งเกะกะมากไอ้ปุ่มตรงเนี้ยนะที่เป็นปุ่มเลโก้อะ โคตรไร้สาระนะแบบ เหยียบไม่เข้าเลยอะแบบหลุดแล้วหลุดอีกนะ ผมอาจจะกระจอกก็ได้อะผมไม่โทษเขาแล้วกันผมคิดว่าผมเล่นไม่เป็นแล้วกันของค่ายเนี่ย ที่อยากจะชม Keeppley ที่พยายามหาจุดให้คะแนนได้นะครับก็เข็มขัดนะเข็มขัด Keeppley เนี่ยทำมาสวยกว่านะครับนี่ detail รายละเอียด Keeppley อ่ะเข็มขัดมีความนุ่มแล้วก็ ตาสัญลักษณ์เนี่ยสวยกว่าของบ็อกกี้นะครับแล้วก็ที่ตาที่บอกไปนะว่าไอ้จุดเขียวๆของวากาตะเนี่ย ไอ้ของบ็อกกี้อ่ะมีนะส่วนของ Keeppley อ่ะไม่มี ตัวเกาะเนี่ย detail ค่อนข้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้านความเป็นแบบ ของ Keeppley มันจะมีรูไว้ทุกคนมันมีรูอ่ะผมตัวมีมิติมากกว่าอันนี้สวยกว่า ด้านการลงสีนะไอสีเลือดหมูที่ตัดมาเนี่ย ของตัวว่าพอๆกันไม่ได้แย่นะด้านการลงสีนะครับแต่ว่าจะมีอันนึงที่ผมรู้สึกว่า ตัวเนี้ยเห็นไม่ชัดแต่ว่าตัวฮิเมโนะอ่ะที่ผมให้ดูไปตอนแรกจะเห็นชัดว่าไอ้ลายตรงเนี้ยจริงอ่ะมันจะมีสกรีนแบบสีมันจะเข้มกว่า Keeppley อ่ะมันจะไม่มีเว้ย ตรงเนี้ยไม่มีแล้วก็ Keeppley นะครับดาบเนี่ยของบ็อกกี้อ่ะมันจะมีรูมาให้ใช่ไหมรูเนี่ยไว้เสียบกับอันนี้ซึ่ง ก็ไม่แย่นะถามผมก็ดี แต่ว่าของ Keeppley อ่ะจะเป็นนี่นะ Keeppley มันจะเป็นงี้ ก็เป็นงี้อ่ะ ถ้าถามว่าในแง่ความสวยอ่ะ Keeppley สวยกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเหน็บใช่ไหมครับ แล้วก็เหมือนกันนะ detail เนี่ย อ่ะผมเจออีกอันหนึ่งละอันนี้แม่งทำสีดำมาให้เข็มขัดทั้งเส้นแบบข้างหลังทำสีอะไร นะ ตัวรองเท้าอ่ะผมชอบของ Keeppley มากกว่าเพราะว่าจริงๆอ่ะในหนังไอในซีรีส์มันจะเป็นเท้าบูทใช่ไหมครับ แล้วของ บ็อกกี้เนี่ยเขาแก้ปัญหาโดยการให้ใส่วงไปที่แบบมันแบบ ตัวอย่างเงี้ยตัวแบบขยันเงี้ย แล้วก็เส้นสี เข้มอ่ะจะมาหยุดตรงนี้แล้วก็ตีต่างว่าตรงนี้คือรองเท้าบูททั้งที่ตัวบ็อกกี้อ่ะเขาเคยทำเป็นแบบเป็นแก๊ปแก๊ปเป็นแท็บแท็บแบบนี้มานะ มันเป็นอย่างเงี้ยแท็บแท็บอย่างเงี้ยบ็อกกี้เขาเคยทำนะแต่ว่ากลับไม่ทำมาให้ของ คิงโอเจอร์ใส่ไปตรงเนี้ยผม รู้สึกไม่ชอบตั้งแต่ตอนต่อบ็อกกี้แรกๆแล้ว มันจะแบบมองข้ามได้ อีกอันนึง detail ที่อยากให้ดูตอนแรกผมชอบมากเลยก็คือผ้าคลุมของ Keeppley เนี่ยมันดูแบบเป็นผ้าคลุมอ่ะมันสยายแต่ว่าแม่งโคตรเกะกะทุกคนพอต่อไปครบ 4-5 ตัวผมรู้สึกว่าโอ้โหดีแล้วที่บ็อกกี้มันทำมันเป็นยางอ่ะแล้วที่บ็อกกี้อ่ะต้องชมเลยก็คือเขาเปลี่ยนไอ้นี่ใช่ไหมที่ผมคลิปที่แล้ว Review ไปแล้วว่าเขาเปลี่ยนจอยอ่ะไอ้นี่มันจะแบบ2 step ใช่ไหม ซึ่งในตัว Keeppley เขาไม่ได้ให้มาอย่างเงี้ยเขาให้มาแค่เนี้ยทุกคนคือแบบ มันแทบขยับมันขยับได้น้อยมากเลยนะแล้วมันแบบ หลุดอะหลุดง่ายมากไม่รู้จะหลุดง่ายไปไหน ผมก็เลยแบบคือเป็นจัดท่าไม่สนุก นะครับแล้วก็อย่างอื่นที่อยากจะชมก็คืออะ เรื่องข้อต่อกับสัดส่วนมั้ง จริงๆมันก็เป็นมันก็ข้อต่อคล้ายๆกันนะแต่ว่าสัดส่วนเนี่ยมันจะตัวนี้มันจะแบบดูสมส่วนกว่าใช่ไหมเนี่ยมันจะดูแนว SD อ่ะมันก็จะดูสัดส่วนดีกว่าจัดท่าอะไรเงี้ยจัดทางอาจจะสวยกว่านะครับอย่างตัวแบบ ชัดๆเลยเนาะที่มันบิดเยอะๆอย่างตัวของพวกลิซ่าอะไรเงี้ย ไอตัวของฮิเมโนะเนี่ยอะ ส่วนตัวผมว่าบ็อกกี้อ่ะมันก็ทำได้สวยระดับนะแต่ว่าตัวของ Keeppley อ่ะ จัดท่าออกมาจะสวยกว่า แล้วก็ลิต้าเนี่ยท่าเนี่ย มันเท่ดีมันเท่มากเลยท่าที่เอาดาบปักลงอ่ะ แล้วก็ผ้าคลุมสยายข้างหลัง ตัวกิฟตัวบ็อกกี้ทำแบบได้นะที่ไม่ออกเราทุกคนว่าจะ Review อะไรมันไม่สนุกไม่ประทับใจ นะ ถ้าใครคิดจะเก็บลายกล่องสุ่มนะครับแล้ว ยังเชียร์ไปทางบ็อกกี้นะ Keeppley ผมไม่ได้เชียร์ขนาดนั้น อย่างที่บอกอ่ะพอเราไม่ได้ secret เรารู้สึกว่า มันเกลือหมดเลยเว้ย เพราะว่าพวก sentai อ่ะมันจะไม่เหมือนอุลตร้าแมนหรือไรเดอร์อ่ะว่าอุลตร้าแมนกับไรเดอร์เนี่ย character แต่ละตัวเนี่ยมันค่อนข้างต่างมันไม่ได้แบบ เปลี่ยนแค่หน้ากากอ่ะมันเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเกราะเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นใช่ไหมแต่ว่าพอเป็น sentai อ่ะทุกคนเรารู้สึกว่า มันย้อมอ่ะมันเปลี่ยนแค่หัวกับสีแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นการที่ไม่ได้ secret ไม่ได้แบบ secret ของสไปเดอร์คูโมนอสหรือว่าได้ตัว คิงคุวากาตะโอเจอร์มามันทำให้ ผมรู้สึกว่ามันแบบมันเกลือมาก นะ คือเกลือยกบล็อกเลยอ่ะไม่มีอันไหนดี ใน5ตัวเนี่ยถ้าให้ผมเลือกว่าชอบอะไรนะ ชอบไอ้นี่เว้ย ไอ้นี่สวยสุดแล้ว คุณคิดดูมันจะมีกล่องสุ่มที่ไหนวะที่ทำกิกกี้ได้สวยกว่าตัวแบบตัวหลักอะ ดูดีขึ้นไหมใน effect part มาอ่ะสวยขึ้นนะอันนี้ข้อดีเลยอ่ะผมได้แล้วข้อดีของ Keeppley คือ มี effect part ทุกคนนอกจาก effect part เนี่ยผมยังรู้สึกว่าไม่คุ้มอยู่ดีนะ แล้ว effect part ก็โคตร โคตรแย่ดูดิมันย้อมอ่ะมันเหมือนกันทุกตัวเลยเว้ยคืออย่างฮิเมโนะไอ้คืออย่างตัวลิต้ามันใช้ธนูใช่ไหม King Weapon อ่ะ ง่ายมาเป็นแบบเป็นลูกศรเป็นอะไรก็ได้ขอร้องให้มาแบบเนี้ย ไม่ไหวอ่ะทุกคน <laughs> สรุปมันดีไม่ดีวะ ไม่ดีอ่ะ จัดท่าอันนี้ต้องชมเรื่องข้อต่อแล้วกันเนาะ ข้อต่อศอกเนี่ยมันได้นะครับ มันบิดได้เยอะกว่ากี้นะ จัดท่าจะสนุกกว่า ถ้าอยากได้ action figure อ่ะ ไม่ได้อยากได้ตั้งโชว์ ได้ effect part อะไรดีอ่ะ ว่า keeppley ดีกว่าอ่ะผมเชียร์เรื่องนี้แล้วกันนะ ถ้าอยากจัดท่าดีๆ เอฟเฟกต์สวยๆ มาก keeppley แล้วกันครับ